อ่าเรียบร้อยครับ โอ้โหเราทำได้ครับ
ค่ะ
วันนี้ไทยก็เอาชนะเซอร์เบียได้ครับเซตที่สามนี่ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเล่นเองเลยครับ
สุดยอด
เรียบร้อยครับโอ้โห
เล่นเองครับนุสรา เป็นวิลาวันครับวิลาวันเล่นเองวันสองครับโอ้โห
มา ยอดครับ
สุดยอดครับ
ไม่ต้องคิดแล้วครับโอ้โหนี่คือแชมป์ที่สองในระดับนานาชาติของเรา
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ จากสกู๊ปพิเศษ ย้อนรอยความสำเร็จวอลเลย์บอลไทย episode ที่หนึ่ง ซึ่งหลายท่านได้รับชมไปแล้วนะครับ เราพาท่านผู้ชมย้อนไปดูตั้งแต่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทย เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรก สู่การเป็นทีมขาประจำของวอลเลย์บอลเวิลด์กรังปรี และสุดท้ายที่เกิดจุดเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวอลเลย์บอลไทยในปี สองพันเก้า เมื่อทีมสาวไทยซึ่งมีเจ็ดเซียนเป็นแกนหลักของทีมได้ก้าวไปสู่ตำแหน่งแชมป์ทวีปเอเชียได้อย่างยิ่งใหญ่ ทำให้ทีมชาติไทยกลายเป็นทีมที่ทั่วทั้งโลกจะประมาทไม่ได้ รวมถึงทำให้กีฬาวอลเลย์บอลเริ่มกลายเป็นกีฬายอดนิยมของคนไทยนับตั้งแต่นั้นครับ แต่อย่างที่เราได้เกริ่นไปในช่วงท้ายของ episode ที่แล้วนะครับ การเป็นแชมป์เอเชียไม่ใช่จุดประสบความสำเร็จสุดท้าย แต่จริงๆแล้วมันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปในวอลเลย์บอลระดับสูงสุดของโลก และสร้างผลงานกระหึ่มโลกอีกมากมาย หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทย สามารถเก็บชัยชนะเหนือทีมมหาอำนาจวอลเลย์บอลของโลกได้ครบทุกทีมแล้วครับ วันนี้ทาง channel ของเราจะพาท่านผู้ชมย้อนไปดูผลงานการไล่เก็บชัยชนะของทีมสาวไทยเหนือทีมใหญ่ของโลก จะมีทีมไหนบ้างและทำได้เมื่อไหร่บ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปชมพร้อมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ สิบหก สิงหาคม สองพันเก้า ครับทีมชาติไทยลงสนามในการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กรังปรี สองพันเก้า พบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา หนึ่งในมหาอำนาจวอลเลย์บอลของโลกครับ โดยทีมชาติสหรัฐอเมริกาในครั้งนั้นครับ มีซูเปอร์สตาร์ที่เรารู้จักกันดีหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นคอตนี่ ทอมสัน จอร์แดน ลาสัน นิโคล ฟอร์เซต และอาคิลาเดโวนะครับ ซึ่งการแข่งขันในปีนั้นจัดขึ้นที่อาคารกีฬาเวทหนึ่ง ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงซึ่งยังเป็นยุคที่เปิดให้แฟนๆเข้าชมการแข่งขันได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ เกมนั้นเป็นเกมการแข่งขันที่สนุกมากครับ สหรัฐอเมริกามีเกมรุกที่เฉียบขาด ขณะที่ทีมสาวไทยซึ่งมีเจ็ดเซียนเป็นแกนหลัก ก็มีเกมรับที่เหนียวแน่น บวกกับเกมบุกที่หลากหลายและว่องไวครับ และก็จบเกมด้วยชัยชนะของทีมชาติไทยที่มีต่อสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรก ด้วยสกอร์ สามต่อสอง เซต สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด ครับ
Richards. Match point again. And that'll do it.
For Thailand, clearly the biggest win in their history. They finished the tournament at four and five, the United States at three and six.
จากชัยชนะ เหนือทีมชาติสหรัฐอเมริกานะ
Thailand does it at home with the fans going crazy.
ครับเราย้อนกลับไปในปี สองพันแปด วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันแปด สนามที่ สอง ณ ประเทศโปแลนด์ โดยโคจรมาพบกับเจ้าภาพโปแลนด์ หนึ่งในทีมแนวหน้าของทวีปยุโรป ซึ่งปรากฏว่าผลการแข่งขันในครั้งนั้น ทีมชาติไทยเบียดเอาชนะทีมเจ้าภาพไป สามต่อสอง เซต สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม และ สิบห้าต่อสี่ ครับ ถือเป็นชัยชนะแบบช็อกกองเชียร์เจ้าบ้าน และเป็นการปลดล็อกทีมชาติโปแลนด์ได้เป็นครั้งแรกของสาวไทยครับ ความน่าสนใจของทีมชาติไทยต่อการแข่งขันกับทีมชาติโปแลนด์ก็คือ ในเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันเก้า ครับ ทีมสาวไทยก็สามารถเอาชนะโปแลนด์คาบ้านได้อีกครั้งแบบเล่นกัน ห้า เซต และความบังเอิญก็คือนับจากชัยชนะครั้งแรกในปี สองพันแปด ที่นำโดย เจ็ด เซียน ในอีก สิบ ปีต่อมาครับ วอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันสิบแปด ทีมสาวไทยก็โคจรกลับมาเอาชนะโปแลนด์ได้อีกครั้ง สามต่อสอง เซต ณ มาเก๊าประเทศจีนนะครับ แต่ในแมตช์ปี สองพันสิบแปด นี้ครับท่านผู้ชมครับ ผู้เล่นในทีมชุดหลักของไทยนำโดยเด็กๆรุ่นใหม่ อย่างชัชชุอรโมกศรีที่ทำไปถึง ยี่สิบเก้า แต้ม อัชรพรคงยศทำไป สิบหก แต้ม พิมพิชยากกรำ สิบห้า แต้ม และหัตถยาบำรุงสุข สิบสอง แต้มครับ โดยมีพรพันธ์เกิดปราดเป็นมือเซตหลัก เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ เราจะเห็นว่าเด็กๆรุ่นใหม่ของทีมชาติไทยทำผลงานสะเทือนโลกสืบต่อจากพี่ๆเจ็ดเซียนได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ จากทีมชาติโปแลนด์ครับไปดูการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเยอรมนี ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันสิบ การแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์สนาม สาม ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง ทีมชาติไทยลงสนามนัดสุดท้าย โดยเอาชนะทีมชาติเยอรมนีไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า สิบหก และ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ครับ นับเป็นการเก็บชัยชนะเหนือทีมชาติเยอรมนีได้เป็นครั้งแรกของทีมสาวไทยครับต่อเนื่องกันกับการล้มทีมแกร่งจากทวีปยุโรปอีกหนึ่งทีมครับ นั่นก็คือทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบ ณ เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ทีมชาติไทยก็โค่นยักษ์ใหญ่ของยุโรปไปอีกหนึ่งทีม ด้วยการเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบห้า ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ในครั้งนั้นครับ ออนอุมาสิทธิรักษ์ทำไป สิบแปด คะแนน และมาริกากันทองทำไป สิบห้า คะแนน ถือเป็นการสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องจากการคว้าแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันเก้า ครับ ท่านผู้ชมครับการแข่งขันวอลเลย์บอลคัดโอลิมปิกในปี สองพันสิบสอง ทีมชาติไทยลงสนามนัดที่สองพบกับทีมชาติเซอร์เบีย หลังจากนัดแรกนั้นไทยต้องแพ้ให้กับรัสเซียไปสามเซตรวด นัดนี้ไทยจำเป็นต้องเอาชนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบ ขณะที่คู่ต่อสู้อย่างเซอร์เบียถือเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากที่สุดทีมหนึ่ง มีตัวผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์เต็มทีมครับ ทั้งบราโกเซวิช ออกเยวิช ลาซิก แต่ปรากฏว่าทีมชาติไทยเล่นได้อย่างสุดยอดมากครับหากใครได้ชมถ่ายทอดสดครั้งนั้นเนี่ยจะจำได้เลยว่านี่คือหนึ่งในแมตช์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของสาวไทยในการแข่งขันระดับโลก จบเกมนั้นทีมชาติไทยเอาชนะขาดลอยเลยครับ สามเซตรวด ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบเจ็ด และ ยี่สิบห้า ยี่สิบ หักทุกปากกาเซียนวอลเลย์บอลแบบที่เซอร์เบียได้แต้มไม่เกิน ยี่สิบ เลยสักเซตเดียวครับ ปลดล็อกอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปและของโลกได้สำเร็จ ในแมตช์นั้นครับออนอุมาทำคะแนนไป สิบเก้า คะแนนครับ ปลื้มจิตและมลิกาทำไปคนละ สิบสอง คะแนน ส่วนกัปตันกิฟต์ทำไป สิบ คะแนนครับ เรียกได้ว่าตบกันมันมือเลยทีเดียวครับ
ตบตัวนี้ครับตบยัดใส่ตัวแล้วอ่าเรียบร้อยครับโอ้โหเราทำได้ครับ
ค่ะ
วันนี้ไทยก็เอาชนะเซอร์เบียได้ครับเซตที่สามนี่ยี่สิบห้าต่อยี่สิบนะครับ
สุดยอด
เรายังคงอยู่ในยุคของการฝ่าด่านอรหันต์ทีมยักษ์ใหญ่จากภาคพื้นยุโรปครับ หลังจากสาวไทยคว้าแชมป์เอเชียได้เป็นสมัยที่สองที่นครราชสีมาในปี สองพันสิบสาม ก็ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน Volleyball World Grand Champions Cup ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยเป็นการแข่งขันที่จะรวมเอาแชมป์ทวีปต่างๆมาแข่งขันกันนะครับ หลังจากทำผลงานได้น่าประทับใจในการแพ้สหรัฐอเมริกาด้วยการเล่นถึง ห้า เซต ทีมสาวไทยก็มาลงสนามนัดสุดท้ายพบกับทีมชาติรัสเซียในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบสาม ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม สนุกสนาน สู้ไปหัวเราะไป สร้างความสุขให้กับคนไทยอีกหนึ่งนัดครับ เพราะสามารถเอาชนะรัสเซียได้เป็นครั้งแรก สามต่อหนึ่ง เซต สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม เป็นชัยชนะนัดเดียวของทัวร์นาเมนต์นั้นของสาวไทยโดยออนุมาทำไป ยี่สิบหก คะแนน วิลาวัน สิบเก้า คะแนน ปลื้มจิต สิบสาม คะแนน และในปีนั้นครับเป็นปีที่น้องแนน ทัดดาวนึกแจ้ง ได้เดบิวต์สู่ทีมชาติชุดใหญ่ในการแข่งขันระดับโลก เริ่มจากเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบสาม ต่อด้วยการคว้าแชมป์เอเชีย และแมตช์ที่ชนะรัสเซียครั้งแรกในประวัติศาสตร์แมตช์นี้ น้องแนนก็ทำคะแนนไปได้ถึง แปด แต้มเลยทีเดียวครับ
รองได้แล้ว เขาแก้เหมือนกันครับเขาแก้เรารับได้ บุษราตั้งให้ขึ้นตีเรียบร้อยครับโอ้โห
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับออนุมาครับ
โอ้โห
โอ้โห
ชนะไป ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม ครับ เอาละครับ แล้วทำให้ไทย ขึ้นมาเป็นอันดับห้าเลยนะครับ ดูโค้ชออนครับ
โอ้โห
ชนะรัสเซียครั้งแรกนะครับพบกันมาสิบครั้งไม่เคยชนะครับ ครั้งที่สิบเอ็ดครับ
สุดๆครับโอ้โหทีมไทยเอาชนะรัสเซีย
อืม
แชมป์ทุกรายการใหญ่ๆนะครับที่ผ่านมาแล้วก็เป็นอันดับหกของโลกครับเราชนะสามต่อหนึ่งครับทำให้
นี่ครับกองเชียร์ไทยครับ
ปลดล็อกความสำเร็จเหนือทีมจากยุโรปกันอย่างต่อเนื่องครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบหก สนามที่สอง ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ณ เมืองบารีประเทศอิตาลี ทีมชาติไทยกลับมาลงสนามแมตช์สุดท้ายของสัปดาห์พบกับทีมชาติอิตาลีเจ้าภาพ ซึ่งเป็นแมตช์แข่งใหม่ครับจากเดิมที่ต้องแข่งขันกันในแมตช์แรก แต่เกิดเหตุการณ์ไฟดับภายในสนาม จนต้องยกเลิกการแข่งขันและมาเริ่มแข่งขันกันใหม่ในแมตช์นี้ครับ การแข่งขันในครั้งนี้น่าสนใจมากครับท่านผู้ชม ต้องเกริ่นก่อนว่าในปี สองพันสิบหก นี้ นักกีฬาสาวไทยรุ่นใหม่ๆ เริ่มขึ้นมามีบทบาทในทีมมากขึ้นแล้วครับ อย่างเช่นอัชรพรคงยศ หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง รวมถึงน้องเล็กจากชุดเยาวชนที่เริ่มติดทีมมาทัวร์ในเวิลด์กรังด์ปรี ทั้งชัชชุอรโมกศรีและพิมพิชยากกรำ เมื่อเรามาดู line up ผู้เล่นชุดหลักครับ ประกอบไปด้วยทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพรบรรดาศักดิ์ วิลาวัน อภิญญาพงศ์ นุสราต้อมคำ มลิกากันทอง อัชรพรคงยศ และปิยนุชแป้นน้อย เท่ากับว่าในทีมนั้นมีพี่ๆอยู่ในสนามเพียงแค่สามคนเท่านั้นครับ ในขณะที่ฝั่งอิตาลีนั้นส่งผู้เล่นชุดใหญ่เต็มสตรีม ทั้งอีโกนู ซิลล่า ดิยูฟ และดานิซี่ และเมื่อการแข่งขันแมตช์นี้เริ่มเซตแรกไปได้ไม่นานครับ ขณะที่ไทยกำลังนำอยู่ สิบต่อห้า นั้น นุสราต้อมคำมือเซตหลักของทีมก็เกิดอาการบาดเจ็บ ทำให้ทีมชาติไทยต้องส่งมือเซตสำรองอย่างโสรยาพรหมล่าลงสนามตั้งแต่เซตแรกครับ ทำให้ไทยนั้นเหลือผู้เล่นหลักของทีมชาติไทยที่เป็นรุ่นพี่อยู่ในสนามเพียงแค่สองคนเท่านั้น นั่นก็คือวิลาวันและมาริกาครับ ท่านผู้ชมครับ ทีมสาวไทยที่มีเด็กรุ่นใหม่มากกว่าครึ่งทีมขึ้นนำอิตาลี สองต่อหนึ่ง เซต ก่อนจะโดนตีเสมอ สองต่อสอง จนต้องมาตัดสินในเซตที่ห้า และในเซตตัดสินครับ หัตถยาก็ลงสลับกับทัดดาว ทีมไทยเลือดผสม ระหว่างความสดกับความเก๋าก็ออกนำอิตาลีห่างถึง แปดต่อสอง และสุดท้ายทีมสาวไทยก็สร้างประวัติศาสตร์เอาชนะอิตาลีได้ครั้งแรก และเป็นชัยชนะเหนืออิตาลีคาบ้านด้วยครับ ด้วยการเซตลูกโต้กลับโดยอัชราพรให้กับมาริกาตบปิดแมตช์อย่างงดงาม
ไม่ได้เอาเป็นอัชราพรเรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับ
ชนะอิตาลีครับ
โอ้โห
ในแมตช์นี้แอดมินก็มีโอกาสได้ดูถ่ายทอดสดอยู่ด้วยครับ สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือลีลาการเซตบอลของโสรยาพรหมล่าครับ เธอเล่นแทนนุสราได้แบบไม่เกรงกลัวคู่ต่อสู้ เล่นเหมือนกับว่าเป็นมือเซตที่คุ้นเคยกับเกมระดับโลกมาอย่างโชคโชน แอดมินประทับใจมากๆ แมตช์นี้ครับ อัชรพรคงยศทำแต้มสูงสุดให้กับทีมชาติไทยที่ ยี่สิบสอง คะแนนครับ จริงๆแล้วท่านผู้ชมครับ แมตช์กับอิตาลีในปีถัดมาก็คือปี สองพันสิบเจ็ด ก็ยังเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่น่าประทับใจมากที่สุดในการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์สนาม สาม ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด ในแมตช์นั้นสาวไทยเอาชนะอิตาลีขาดลอย สาม เซตรวด โดยการทำ สิบเอ็ด แต้มรวดจากเกมเสิร์ฟของชัชชุอร โมกศรีในเซตแรก กลายเป็นแต้ม long point ที่ตราตรึงใจแฟนวอลเลย์บอลจำนวนมากเลยทีเดียวครับ ในแมตช์นั้นเองผู้เล่นตัวหลักของทีมชาติไทยก็ประกอบไปด้วยสาวน้อยอย่างชัชชุอร โมกศรี พิมพิชยาก๊กรัมย์ รุ่นน้องอย่างหัตถยาบำรุงสุข อัชรพรคงยศ ปิยนุชแป้นน้อย โดยมีรุ่นพี่ประคองทีมแค่สองคนเท่านั้น นั่นก็คือนุสราต้อมคำกับปลื้มจิตถินขาวครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ ถึงปี สองพันสิบเจ็ด นี้ก็ทำให้เราได้เห็นแล้วว่า อนาคตจะมีนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยเก่งๆ พาทีมไทยโลดแล่นในระดับโลกต่อไปได้อย่างแน่นอนแม้ว่าพี่ๆเจ็ดเซียนจะต้องทยอยเลิกเล่นกันตามกาลเวลาครับ ในส่วนของมหาอำนาจลูกยางของโลกในฟากฝั่งของทวีปเอเชียนั้น ทีมชาติไทยก็ได้เอาชนะมาหมดแล้วครับ ทั้งจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ และก็พบเจอกันบ่อยในการแข่งขันระดับทวีปด้วยครับ สำหรับทีมชาติจีนนั้น แมตช์แห่งความทรงจำ แอดมินได้เล่าให้ฟังใน อี พี ที่แล้วนะครับ ถึงการที่สาวไทยสามารถเอาชนะได้ครั้งแรกในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเก้า รอบชิงชนะเลิศ และกลายเป็นแชมป์เอเชียครั้งแรกของประเทศไทยอีกด้วย หลังจากนั้น สามถึงสี่ ปีครับ ต้องบอกว่าทีมชาติจีนชุดใหญ่เนี่ยต้องแขยงฝีมือสาวไทยไปอย่างต่อเนื่องครับ เพราะไทยสามารถเอาชนะจีนคาบ้านได้อีกในการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบเอ็ด รอบสุดท้ายที่มาเก๊า สามต่อหนึ่ง เซต แบบที่เราเนี่ยแอบเห็นกองเชียร์จีนทยอยเดินออกจากสนาม ทั้งที่ยังไม่จบแมตช์การแข่งขันเลยทีเดียวครับ และในปีถัดมาปี สองพันสิบสอง สาวไทยก็ยังตอกย้ำความเจ็บความฉ่ำให้กับสาวจีนที่เมืองหนิงโป ในเวิลด์กรังด์ปรีซ์รอบสุดท้าย และไม่กี่เดือนถัดมาครับสาวไทยก็ทุบกำแพงเมืองจีนอีกครั้งในวอลเลย์บอลเอเชียนคัพรอบชิงชนะเลิศ สามต่อหนึ่ง เซต ที่ประเทศคาซัคสถาน เรียกได้ว่าในช่วง สามถึงสี่ ปีนั้นครับ สาวจีนแพ้ทางสาวไทย เจอกันทีไรเนี่ยจีนมีเกรงทุกครั้งครับ ส่วนทีมชาติญี่ปุ่นนั้นสาวไทยเอาชนะปลดล็อกได้ครั้งแรกในการแข่งขันชิงที่สาม วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันหนึ่ง ที่นครราชสีมานะครับ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือการที่ญี่ปุ่นชุดใหญ่นั้นแพ้ให้กับไทยในรอบรองชนะเลิศชิงแชมป์เอเชีย สองพันเก้า ก็ทำให้ไทยนะครับได้กลายเป็นทีมที่ญี่ปุ่นต้องเอาจริงเอาจังด้วยเสมอ ในหลายๆทัวร์นาเมนต์ญี่ปุ่นเจอทีมไหนก็จะผ่อนเกม จะหมุนเวียนตัวผู้เล่นอย่างไรก็ได้ครับ แต่เมื่อไหร่ที่เจอทีมไทย ญี่ปุ่นจะจัดชุดใหญ่ใส่เต็มไม่มีผ่อนมาจนถึงปัจจุบันเลย ยังไม่พูดถึงวอลเลย์บอลคัดโอลิมปิกที่เป็นประเด็นฝังใจแฟนๆจำนวนมาก และแอดมินก็ยังไม่อยากหยิบยกมาเล่าให้เจ็บช้ำน้ำใจกันครับ แมตช์ที่ทีมชาติไทยเอาชนะญี่ปุ่นคาบ้านในเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบสอง ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ความทรงจำเพราะเล่นกันถึง ห้า เซต และญี่ปุ่นก็ขึ้นแท่นนำ สิบสี่ต่อสิบเอ็ด ทำท่าจะเก็บสาวไทยในบ้านได้อีกครั้ง แต่ทีมชาติไทยก็กัดฟันสู้ท่ามกลางเสียงเชียร์เต็มสนามของญี่ปุ่นเจ้าถิ่น จนกระทั่งสามารถพลิกเกมกลับมาชนะ สิบแปดต่อสิบหก ในเซตสุดท้ายได้อย่างเหลือเชื่อ และกลายเป็นการเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นคาบ้านได้ครั้งแรกของทีมสาวไทยอีกด้วย และในการแข่งขันเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบสอง นั่นเองครับ ที่สาวไทยทำผลงานในรายการนี้ได้ดีที่สุด นั่นก็คือการคว้าอันดับที่สี่ครับ ท่านผู้ชมครับยังมีทีมแกร่งในระดับโลกอีกหลายทีมที่สุดท้ายต้องพ่ายแพ้ให้กับทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ที่ทางแอดมินไม่ได้หยิบยกรายละเอียดมาเล่าให้ฟัง อย่างเช่นทีมชาติคิวบาที่ในอดีตเคยเป็นมหาอำนาจลูกยางของโลก สาธารณรัฐโดมินิกันที่ขับเคี่ยวกับสาวไทยมาอย่างยาวนาน ทีมเกาหลีใต้ที่เจอกันบ่อยและไทยมักจะแพ้ทางอยู่เสมอ แต่ณปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ หากทีมชาติไทยฟิตซ้อมเตรียมทีมเป็นอย่างดี รุ่นน้องที่พัฒนาก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักสมบูรณ์พร้อม ไม่ว่าทีมไหนในโลก ถ้าต้องมาเจอกับทีมชาติไทย รับรองได้ว่าไม่ใช่งานง่าย สำหรับในวันนี้ก่อนจากกันไปครับช่องของเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ เรายังคงรักศรัทธาเชื่อมั่นในศักยภาพของสาวไทยไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเจ็ดเซียนที่บางคนอาจจะยังเล่นต่อ รวมถึงรุ่นน้องและเด็กๆที่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทย และจะพาทีมไทยประสบความสำเร็จในระดับโลกต่อไปในอนาคตครับ สำหรับในวันนี้ทางช่องของเราก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดคอนเทนต์ที่เราจะนำมาฝากกันในอนาคตต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณอีกครั้งครับ และต้องจากกันไปก่อนครับ สวัสดีครับ